สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญต้นแบบของโลก ท่านผู้ชมครับ เชื่อกันว่ารัฐธรรมนูญที่เป็นลายลักษณ์อักษรฉบับแรกของโลกคือกฎบัตรแมกนาคาตา ซึ่งประกาศใช้ในประเทศอังกฤษเมื่อปีค.ศ. 1215 เพื่อเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนชาวอังกฤษมิให้ถูกปกครองมิให้ผู้ปกครองประเทศใช้อำนาจเกินขอบเขต แต่ผู้เชี่ยวชาญบางท่านก็พิเคราะห์ว่ากฎบัตรแมกนาคาตาดังกล่าว หาใช่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศที่ใช้บังคับกับคนทั้งประเทศโดยเสมอภาคเท่าเทียมกัน อย่างที่เรียกกันในสมัยใหม่ว่ารัฐธรรมนูญหรือ Constitution แต่อย่างใดไม่ เพราะแท้ที่จริงก็เป็นเพียงข้อตกลงการแบ่งอำนาจและการใช้อำนาจระหว่างขุนนางกับกษัตริย์เท่านั้น แต่อย่างไรก็ดีกฎบัตรแมกนาคาตารวมทั้งกฎหมายอีกหลายฉบับที่ประกาศใช้ในประเทศอังกฤษหลังจากนั้น ก็ได้กลายเป็นต้นแบบของรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษร ที่มีเนื้อหาเป็นการรับรองและคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและสิทธิมนุษยชน ที่ประเทศต่างๆทั่วโลกนำใบบัญญัติเป็นรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษร ท่านผู้ชมครับ แต่สำหรับประเทศอังกฤษเองซึ่งเป็นทั้งต้นแบบของรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรก็คือกฎบัตรแมกนาคาตาที่กล่าวไปแล้ว การให้หลักประกันสิทธิเสรีภาพและสิทธิมนุษยชน และยังได้ชื่อว่าเป็นต้นแบบของประชาธิปไตยอีกด้วย กลับเป็นประเทศที่ใช้รัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า unwritten Constitution เรื่อยมาแม้ในปัจจุบันเป็นเวลากว่า 200 ปีแล้ว และก็แทบไม่น่าเชื่อเช่นกัน ที่สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศเกิดใหม่และตกเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษมาเป็นเวลานานเมื่อได้ประกาศอิสรภาพเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 1776 หลังจากนั้นอีก 12 ปีก็ได้มีรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรประกาศใช้เป็นรัฐธรรมนูญของประเทศเมื่อปี 1788 สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันอย่างต่อเนื่องยาวนานเป็นเวลาถึง 224 ปี จึงกล่าวได้ว่ารัฐธรรมนูญแห่งสหรัฐอเมริกาถือเป็นรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษร หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า written Constitution ต้นแบบของโลก และยังเป็นรัฐธรรมนูญที่ใช้บังคับอย่างต่อเนื่องยาวนานที่สุดในโลกถึง 224 ปี ทั้งนี้โดยมีการแก้ไขเพิ่มเติม หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า amendment รวม 27 ครั้ง ท่านผู้ชมครับ หลังการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแห่งสหรัฐอเมริกาเมื่อปี 1788 ก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ในประเทศฝรั่งเศส โดยมีแรงบันดาลใจมาจากคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกา และรัฐธรรมนูญแห่งสหรัฐอเมริกา เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม ปี 1789 เมื่อฝูงชนที่รักประชาธิปไตยจำนวนมาก พากันเดินขบวนมุ่งหน้าสู่คุกบาสติล อันเป็นสัญลักษณ์แห่งการกดขี่ของระบบกษัตริย์ และชนชั้นปกครอง และได้ทำการเข้าบุกรุกทำลายคุกบาสติลลงอย่างราบคาบ และในวันที่ 26 ของเดือนเดียวกันนั้นเอง ก็ได้มีการออกประกาศ ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและพลเมือง คศ 1789 ซึ่งประกอบด้วยหลักการสำคัญรวม 17 มาตรา พร้อมกันนั้นก็ได้มีการลงประชามติกำหนดให้ร่างรัฐธรรมนูญนำเอาหลักการสำคัญบางประการของคำประกาศดังกล่าว ไปบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศด้วย ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญฉบับแรกของฝรั่งเศส ภายหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม ปี 1789 ถือเป็นรัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษร ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 1788 รวมทั้งคำประกาศว่าด้วยสิทธิมนุษยชน และพลเมืองฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ปี 1789 นั้น ได้ประกาศใช้เมื่อวันที่ 3 กันยายน ปี 1791 ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีบทบัญญัติทั้งสิ้นรวม 270 มาตรา ถือเป็นรัฐธรรมนูญที่ให้ความสำคัญ และคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน ตามคำประกาศว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและพลเมือง โดยปรากฏอยู่ในส่วนที่เป็นคำปรารภหรือความนำของรัฐธรรมนูญถึง 17 มาตรา เป็นรัฐธรรมนูญที่กำหนดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า absolute monarchy มาเป็นระบอบปรมิตายาธิปไตย หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า limited monarchy ซึ่งหมายถึงระบอบการปกครองที่กษัตริย์มีอำนาจอันจำกัดภายใต้รัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับแรกของฝรั่งเศสใช้บังคับมาจนถึงวันที่ 10 สิงหาคม ปี 1792 ก็สิ้นสุดลง และได้มีการจัดให้มีการเลือกตั้ง สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้น เรียกว่าสภาคอนเวนชั่น ทำหน้าที่ในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นฉบับที่สองของประเทศ ซึ่งการประชุมสภาร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าว ได้มีมติให้ยกเลิกระบบกษัตริย์ และก่อตั้งเป็นสาธารณรัฐขึ้นเป็นครั้งแรก ทั้งนี้โดยการตรากฤษฎีกาลงวันที่ 21 กันยายน ปี 1792 ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปของรัฐจากราชอาณาจักร มาเป็นสาธารณรัฐเป็นครั้งแรก แต่ก็เป็นสาธารณรัฐที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวและแบ่งแยกไม่ได้ ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญฉบับที่2ของประเทศฝรั่งเศสมีชื่อเรียกว่า รัฐธรรมนูญฉบับมองตานยา ประกาศใช้เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปี 1793 ต่อจากนั้น ประเทศฝรั่งเศสก็มีรัฐธรรมนูญใช้บังคับอีก 10 ฉบับด้วยกัน รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเป็นฉบับที่ 12 เป็นรัฐธรรมนูญในยุคสาธารณรัฐที่ 5 ประกาศใช้เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม ปี 1958 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน สรุปได้ว่าสหรัฐอเมริกาเป็นเวลา 224 ปี มีรัฐธรรมนูญใช้บังคับ 1 ฉบับ มีการแก้ไขเพิ่มเติม 27 ครั้ง ประเทศฝรั่งเศสเป็นเวลา 223 ปี มีรัฐธรรมนูญใช้บังคับรวม 12 ฉบับ ส่วนประเทศไทยในช่วงระยะเวลาเพียงแค่ 80 ปี เรามีรัฐธรรมนูญใช้บังคับถึง 18 ฉบับ ก็ไม่รู้ว่ากว่าจะครบ100 ปี เราจะมีรัฐธรรมนูญใช้อีกสักกี่ฉบับ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญต้นแบบของโลก ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ